กลัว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 หงอคงพูดแล้วไง ใครมีปัญญาก็ลงมือได้เลย ดอโอ้ อาใครนะอาใคร
ซุนหงอคง จงเลิกก่อกวนความสงบสุขของสวรรค์เพื่อลดโทษให้ตัวเอง
จะเป็นใครจะกล้าห้ามสุหงอคงเช่นข้าหรือไรฮะ
ข้าคือพระยูไลผู้สืบทอดตำแหน่งของพระโพธิสัตว์ปัจจุบันซุนหงอคง
หืม
เง็กเซียนฮ่องเต้มิใช่ใครจะเป็นก็ได้นะ
งองั้นเหรอแต่เทพสวรรค์บอกมีไกด์จะมีใครมาสู้ข้าสุหงอคงได้เล่าฮะ เอื้อ เอ้ย อ่า ข้าได้กินโอสถทิพย์สำเร็จตบะอันแก่กล้าเข็นข้าไม่ตายทำยังไงก็ไม่ตายข้าได้สักอย่างใครจะทำไมฮ่าฮ่าแล้วทำไมข้าจะเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่ได้มันเพราะเหตุไร
เจ้ารู้ไหมเง็กเซียนฮ่องเต้ต้องผ่านเคราะห์กรรมนับพันๆอย่างต้องสร้างตบะญาณนับแสนปีสร้างกรรมดีให้มวลมนุษย์มากมายหงอคงเจ้าเคยทำความดีบ้างหรือไม่ล่ะ
เขาไม่สนหรอกข้านึกอยากจะเป็นข้าก็เป็นใครจะห้ามล่ะฮะ
เจ้านึกว่าเจ้ามีเทพยุทธจริงๆงั้นเหรอ
ก็แหงมละไม่อย่างนั้นจะเป็นฉีเทียนต้าเซินเหรอปฏิลังกาทีเดียวไกลถึงหนึ่งแสนแปดหมื่นลี้ชนะจะบอกให้นะ
จริงเหรองั้นมาทดสอบกันดีไหมหากเจ้าหนีพ้นฝ่ามือข้าได้ข้าก็จะยอมแพ้เจ้าทันทีเจ้าก็จะได้เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้ซะเลย
เฮ้ยสบาย นี่จะสัญญานะ ฝ่ามือของเจ้าเล็กขนาดนี้มีเหลือข้าจะตีลังกาทีเดียวไปไม่พ้นเลยนะปะโถเอ้ยโจกที่สุดเลย เอ๊ะ จะให้ข้าเป็นเง็กเซียนฮ่องเต้น่ะจะมีอำนาจพอเหรอฮะ
ต้องมีสิแต่ถ้าเจ้าแพ้ข้าลงโทษได้นะจำไว้
ไม่มีทางหรอกงอคงไม่เคยแพ้ใครมาก่อนอย่าเพิ่งตีปีกดีใจไปเลย คอยข้าด้วยก็แล้วกันนะ ฉีเทียนต้าเซินจงเจริญว่าแล้วก็ไม่พูดมากนะครับฉีเทียนต้าเซินกับตีลังกาไกลหนึ่งแสนแปดหมื่นลี้บินห่างไกลไปจากสวรรค์เหนือฟ้ายังมีฟ้าเขาจะไปถึงไหนที่นี่เขาจะไปที่สุดขอบฟ้าอย่างแน่ๆแล้วล่ะมั้ง อ่า เอ๊ะนั่นเสาทองคำมาจากไหนกันน่ะแล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าถึงไหนแล้วไม่เป็นไรมันต้องมีลูกเล่นกันนิดหน่อย ว่าแล้วก็เขียนอักษรเอาไว้ฉีเทียนต้าเซินไงเอ๊ะลายมือของซุนหงอคงของเราก็เขียนได้สวยงามเพียงแค่นี้แหละครับ เอ๊ะหงอคงจะทำอะไรนะฮะ ลิงก็ปวดฉี่เป็นเหมือนกันนะ ท่านเทพยูไล ท่านแพ้ข้านะข้าไปสุดฟ้าเที่ยวสักพักข้ากตีลังกากลับมาแล้ว
<laughs> ซุนหงอคงเอ้ยเจ้าหนีไม่พ้นฝ่ามือของข้าหรอก
นึกแล้วท่านต้องลงไม้จัดแน่ๆเลย โชคดีนะที่ข้าทำเครื่องหมายเอาไว้ จะไปดูว่าข้าดีไหมล่ะฮะ อืมเพื่อว่าเขาจะต้องข้าไปถึงปูนน่ะ
ไม่ต้องไปหรอกเจ้าหันหลังไปดูที่เจ้าเขียนไว้สิ
จะ ฉีเทียนต้าเซินเคยมาเที่ยวที่นี่ ไปไม่ได้ยังไง
หากเจ้าไม่เชื่ออีกแล้วก็เจ้าลองดมฉี่ที่ทิ้งเอาไว้ใช่หรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้หรอกจะเลียนแบบเขียนเหมือนข้าที่ข้าเขียนนะสิ อยู่ไร ข้าจะกลับไปดู
ไม่ต้องหรอก
ยา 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 เฮ้ยอย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออ
ซุนหงอคงเจ้าขึ้นไปทำความผิดมหันต์จากแดนสวรรค์ เจ้าจะต้องถูกขังไว้เป็นเวลาหลายร้อยปีรอจนกว่าจะมีผู้มีบุญมาช่วยเอาเจ้าออกไปจงสำนึกผิดอยู่ที่นี่เถอะ
อย่าทำกับข้าอย่างนี้นะ ท่านยูไล ข้าสำนึกผิดแล้วอย่าทำข้าอย่างนี้สิปล่อยข้าไป ซุนหงอคงของเราได้แต่ร้องว่าผิดไปแล้วผิดไปแล้วแต่ในใจของเขาคิดยังไงนั้นเขาโกรธมากเขาไม่พอใจแถมคิดว่าถ้าออกไปได้สวรรค์จะต้องย่อยยับลงเพราะเขา แต่เขาก็ไม่คาดฝันมาเลยนะครับว่าองค์ยูไลสั่งเจ้าที่เจ้าทางให้ส่งอาหารให้กับเขากินวันละสามมื้ออิ่มหนำองค์ยูไลทำเช่นนี้เพื่อสั่งสอนหงอคง เวลาก็ผ่านไปแล้วปีแล้วปีเล่านะครับจิตใจหงอคงก็สงบเยือกเย็นลงไปทุกที เขาทบทวนความจำเขาก็สำนึกผิดว่าเขากระทำเกินกว่าเหตุไปแล้วน่าละอายใจจริงๆภาษิตว่าผิดและสำนึกผิดเป็นได้ดี หงอคงต้องทรมานอยู่อย่างนี้นานถึงห้าร้อยปีการลงโทษนี้จะหนักไปหรือไม่นั้นไม่มีใครบอกได้ เรารู้แต่ว่าสิ่งที่เรารอคอยต่อไปนี้คือเรื่องราวที่เรากำลังติดตาม หงอคงจะทนหน่อยเถอะอีกไม่กี่ร้อยปีเจ้าก็จะได้พ้นโทษหนักครั้งนี้แล้ว เก็บเรื่องราวเอาไว้ก่อนนะครับเราย้อนกลับมาดูอีกด้านหนึ่งของเนื้อเรื่องกันดีกว่าจอมพลเทียนผงที่ถูกสาปลงมายังโลกมนุษย์นั้นเทียนผงเขาต้องประสบเคราะห์กรรมมากมายถึง หนึ่งพัน ชาติครับ ทีนี้เรามาดูสิครับว่าจอมพลเทียนผงต้องรับกรรมอย่างไรนะครับ ชาตินี้เขาเป็นบัณฑิตที่มุ่งมั่นเขาสอบได้จอหวนสมใจนึกหวังจะนำเอาลาภยศชื่อเสียงนี้กลับมาให้กับสาวคนรัก แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้น สาวคนรักของเขาต้องมาตายไปก่อน เงินก็ไม่มีฝังศพบ้านเหม็นคลุ้งเหลือที่จะทนทานได้
น้องหญิง ข้า ข้ามุมานะ อดทนมาสิบกว่าปี กว่า กว่าจะได้ชื่อเสียงกลับมาแต่เมื่อ เมื่อไม่มีนางอันเป็นดวงใจ ชีวิตข้าจะมีความหมายอะไร
อ๋อแต่เท้าคนตายมาแล้วไม่ฟื้นขึ้นมาห้ามใจนะนะครับ แต่เท้ายา ยาครับ
ความรัก อย่าที่ทรมานใจเช่นนี้หนอ ชาตินี้ไม่สมหวัง ชาติหน้าคงมีแน่
ตายง่ายใช่ไหม
อดีตเป็นจอมพลสวรรค์แต่ก็ทำความผิด ถูกลงโทษ ให้เกิดเป็นมนุษย์พันชาติตอนนี้ ผ่านมาแล้วห้าร้อยกับหนึ่งชาติเหลือที่ต้องรับกรรมอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าชาติชาติก่อนเจ้าเกิดมายากจน จึงมุมานะตั้งใจศึกษาเพื่ออนาคตแต่เสียดายสาวที่เจ้ารักตอดข้าวตายเพื่อรอคอยเจ้ากลับมาเจ้าจึงฆ่าตัวตายตามนางมาถึงที่นี่เจ้าต้องไปเกิดใหม่และต้องรับกรรมเหมือนเช่นที่แล้วมา
จอมพลเทียนผงมาเกิดใหม่เขาจึงระมัดระวังเพื่อประคับประคองความรักให้สมหวังให้ได้ ความรักของเขาเป็นที่กล่าวขาน และซาบซึ้งกันยิ่งนัก ความรักของเทียนผงในชาตินี้ปัจจุบันได้เป็นตำนานรักที่ยิ่งใหญ่แย่งกันซื้อลิขสิทธิ์ไปทำหนังทำละครทีวีกันด้วยนะครับ
คุณหนูระวังพายุทรายนะคะคุณหนูคุณหนูระวังนะคะเกี้ยวหยุดเกี้ยวหยุดเกี้ยวนะหยุดเกี้ยวหยุดเกี้ยว นี่พวกเจ้าหยุดสิหยุดนะหยุดสิ หยุดเกี้ยวสิ หยุดเกี้ยวหยุดเกี้ยวเดี๋ยวนี้นะหยุดสิ นี่หยุดหยุดสิ พี่สันจูน พี่สันจูน ข้ามาหาเจ้าแล้วเจ้ารู้บ้างไหม